ไม่ต้องเปิดบอทผ่านมือถือเครื่องร้อนอีกต่อไป มาใช้บริการ ยู จี Phone กันดีกว่า เป็น cloud mobile เปิดได้หลายเกม เปิดบอทได้ยาวๆ สบายใจ สนใจแล้วก็ติดต่อเจ๊น้ำได้เลยครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมนนทบิโดนะครับ ก็มีโพสต์หนึ่งจากเพจมนุษย์รีวิวเซเว่นนะครับ เขาเนี่ยได้แชร์นะครับเมนูที่มันมีอยู่ใน 7-Eleven นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะ เอามาทำเป็น เมนูนะครับ แบบ มันน่าอร่อยมากนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเออเฮ้ยไหนลอง มารีวิวดูหน่อยสินะครับ ก็คือเขาบอกว่าเนี่ยมันจะมีอกไก่นุ่มมันนี้นะครับ เป็น สูตรกะเพรานะครับ แล้วเขาก็กินคู่กับข้าวสวยในเซเว่นแล้วก็ไข่ยางมะตูมนะครับ แต่ราคาเนี่ยไม่ไม่ใช่นะ ราคาไม่ใช่ราคานี้นะครับ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ ผมก็เลยได้ไปทำการซื้อ สามอย่างนี้ในเซเว่นมานะครับ ซึ่งนี่เลยนะครับ ก็คือ อกไก่นุ่มกะเพรานะครับ แล้วก็ข้าวสวยนะครับ แล้วก็ ไข่ยางมะตูมนั่นเองนะครับ อ่ะ เอาราคาก่อนไหมนะครับ อ่ะ อกไก่นุ่มเนี่ย จริงๆราคามันจะอยู่ที่ สี่สิบห้า บาท แต่ว่า ตอนที่ผมไปซื้อเนี่ยไม่แน่ใจมันมีโปรอะไรสักอย่าง มันลดไป ห้า บาทนะ แต่ว่าเอาเป็นราคา สี่สิบห้า แล้วกันนะครับ แล้วก็ไข่ยางมะตูมเนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ด บาทเนาะ แต่ใครไม่ชอบก็อาจจะไม่ต้องซื้อไข่ก็ได้นะครับ หรือจะมีไข่ต้ม ก็ได้เหมือนกันแล้วแต่คนชอบนะครับ แล้วก็ข้าวสวยเนี่ย เอ่อ ถ้วยละ สิบห้า บาทเป็นข้าวหอมมะลิ นะครับ เพราะฉะนั้นราคานี้ถ้าเป็นช่วงปกติเนี่ยก็คือ สี่สิบห้า ใช่ไหมครับ บวก สิบห้า ข้าวเนาะ แล้วก็ไข่ยางมะตูม ก็จะเป็นราคา เจ็ดสิบเอ็ด บาท นะครับ พอดีผมซื้อตอนมันมีโปรนะ มันลดไป ห้า บาท ก็เหลือ หกสิบหก บาทเท่านั้นเองนะครับ อ่ะ ราคาก็ เท่าๆกับเราไปซื้อตามสั่งไหม อาจจะแพงกว่าด้วยใช่ไหม เออ มันก็อาจจะแพงกว่าตามสั่งเลยเลยประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าในเมืองเนี่ยผมว่าก็เรทน่าจะประมาณนี้แหละนะครับ อ่ะ ทีนี้ ผมก็เลยแกะพวกนี้นะครับ ใส่จานแล้วก็เอาไปเข้าไมโครเวฟนั่นเอง แดนนะครับ ก็พอใส่จานแล้วก็จะเป็น รูปร่างหน้าตาลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็คือแล้วแต่คนชอบเนาะ อาจจะสับมาก่อนก็ได้นะครับ สับแล้วก็จะเอามาคลุกกับข้าวก็ได้เนาะ มันก็จะมีแบบน้ำที่เป็นน้ำกะเพราออกมาก็อร่อยดีนะครับ แล้วก็มี เอ่อ ไข่ยางมะตูมนะครับ อันนี้ผมแกะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ มือหนักนะครับ บางทีมันก็แบบหลุดๆไปบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะ มีวิดีโอให้ดูด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้ผมอัดจากโทรศัพท์มานะครับ ปึ๊บนะครับ นี่ให้ดูความเยิ้มของไข่มะตูมนิดนึงครับ โอ้ เป็นไง เยิ้มๆเลยนะครับ แล้วตัวไก่ก็นุ่มมากเห็นไหมฮะ โอ้ ใช้ช้อนเนี่ยก็ สับแป๊บเดียวก็ขาดแล้วนะครับนี่โอ้โหแล้วพอมันผสมกับไข่ยางมะตูมนี่แม่ เยิ้มๆนะครับ อร่อยฝุดๆนะฮะ นี่แล้วก็ข้าวแบบโอ้นุ่มๆเลยหอมๆเลยนะครับ ก็โดยรวมอร่อยนะถือว่าแบบ มันเข้ากันดีนะสามอย่างนี้นะครับนี่เป็นไงซูมไม่เห็นด้วยนะครับ ก็อร่อยมากเลยนะครับ สามารถ ไปซื้อกินเองได้นะครับ เอาละครับก็คลิปนี้รีวิวสั้นๆประมาณนี้นะครับหวังว่าเป็นไอเดียให้กับคนที่แบบเฮ้ย ไม่รู้จะกินอะไรดีนะครับแต่ว่าอยู่ใกล้เซเว่นอ่ะก็ลองซื้อมาทำกันดูได้ นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ